โอเคครับวันดีแล้วก็อัสสลามุอะลัยกุมด้วยทักทายกัน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอน ไม่ใช่เทคนิค แต่จะมาสอนในเรื่องของการกันข้าง การวางมีด การจับมีด เพราะว่ามันจะมีปัญหาสำหรับช่างใหม่ๆยังเยอะพอสมควรอยู่ สำหรับการกันข้างใครที่ดูอยู่ฝากแชร์ด้วย เป็นวิทยาทานเป็นความรู้ ให้กับคนต่อๆไป นะ อย่างน้อยคนที่กำลังเรียนอยู่ศึกษาอยู่ จะได้รู้ว่าการจับ ไม่ไม่ใช้คำว่าที่ถูกต้องดีกว่า การจับในลักษณะของผมจับแบบไหนทำงานอย่างไร ฝากแชร์ด้วยใครแชร์แล้วกดหนึ่งนิดนึงครับเราจะได้รู้กันว่าเฮ้ย คุณ คุณแชร์ความรู้ตรงนี้ไปยังเพื่อนๆของคุณใน Facebook ของคุณ อย่างน้อยใครที่สนใจหรือรู้สึกว่ากำลังติดขัดเกี่ยวกับเรื่องวิธีการใช้มีดโกน จะทำยังไงให้มันคม จะต้องมีเทคนิคอะไรหรือเปล่า ขอแชร์นะครับอาจารย์จากจากฝั่งลาวเวียงจันทร์ซิตี้ครับอาจารย์ขอบคุณนะครับ แชร์ได้เลยเพราะว่าการใช้มีดโกนเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งปัญหาสำหรับช่างใหม่ๆฉะนั้นก็ฝากไปถึงช่างใหม่ๆน้องใหม่ๆด้วยละกัน ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะมีเทคนิคแบบไหนมาสอนกันมาดูกันนะครับ ไปแบงค์ แบงค์ไป วางเกม พี่ตีมาถือกล้อง
ไม่โกนหมดแล้วครับ
ในการกันข้าง
อ๋อไม่ได้โกนหมดมีหนวดไม่โกน
ถือก่อนสองอัน อาตัวนี้ไปยืนดูอ่าโอเค เอากินผ้าเรียบร้อยก่อน พี่ไม่กินข้าวอ่ะ ให้ให้นี่ถือด้วย อ่ะหนูมาถือนี่ถือใกล้ๆ ถือใกล้
สุดยอดครับอาจารย์ สวัสดีครับอาจารย์
เอฟ ซี
ครับสวัสดีครับฝากฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะอ่ะโอเค
จากสุราษฎร์
หนึ่ง เราเริ่มต้นด้วย ด้ามมีดโกนก่อน ด้ามมีดโกนจะแบ่งออกเป็น ของอาจารย์บางจะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันเนาะ จะเรียกกันง่ายๆว่า โอ้ย คือ ครึ่งใบบน ครึ่งใบล่าง และก็เต็มใบ ลักษณะของการจับจับลักษณะอย่างนี้ แล้วแต่คนบางคนก็ใช้ สองนิ้ว หนึ่งนิ้วหรือสามนิ้ว แล้วแต่นะที่ลักษณะการจับ โอเคนะการพลิกมีดการจับมุมองศาเทคนิคง่ายๆหนึ่งการตั้งมีดจะต้องตั้งสี่สิบห้าองศา แล้วถ้าต้องการอยากจะได้เส้นคม ตั้งแล้วใช้นิ้วโป้งในการดึงมันจะทำให้เส้นคมจำไว้นะ โอเคครับมานี่เลยครับ โอเค มีดผมจะใช้ของยี่ห้อนี้ นะผมใช้ของยี่ห้อนี้ เพราะว่าหนึ่งใบมันหักง่าย มันมีความบางไม่หนา ลักษณะของการใส่เนี่ยบางคนใส่ไม่เป็น มันจะมีร่อง เห็นไหม คุณแค่ยกมันขึ้น ดันเข้าไป จะต้อง safety ด้วยนะจะต้องพับใบมีดโกนทุกครั้ง ไม่ว่าคุณจะกันข้างจะทาเจลจะกันหน้าโกนหนวดอะไรก็แล้วแต่อ่าโอเคคราวนี้มาดูเรื่องการโกนใกล้ๆครับคุณสลามครับ
สลามครับอาจารย์บัง เอฟซี ตราดครับ
มาดูนะซูมได้ซูมของพี่ของพี่อ่ะ อันนี้อาจารย์ไม่ได้ขึ้นทรงด้วยตัวกันขอบนะ อาจารย์ขึ้นทรงด้วยมีดโกนเลยโอเคนะ โน้มศีรษะลูกค้าไปใช้ส่วนบนตั้ง แล้วดึง แล้วก็ดึงแล้วเคลียร์ซะ มันจะได้ช่วงโค้งเห็นไหม หลังจากนั้นคุณตั้งมีดแบบปกติ ตั้ง แล้วดึงเข้าหาจร ตั้งแล้วดึงเข้าหาจร ในกรณีที่คุณต้องการอยากจะให้เป็นจรแหลม คุณวางให้มันเฉียงแบบนี้ แล้วมันตัดมุมแบบนี้ก็จะเป็นจรแหลมนะโอเค แต่นี่เป็นจรตรง ตั้งตรงนะแล้วก็ดึง ดึง ดึง โอเคต่อไป ช่วงระหว่างโค้งหูสามารถถ่างได้ วางมีดสี่สิบห้าองศา อ๋อเออ โค้งตามหู ดึง ถ่าง วางมีด วางสี่สิบห้าองศานะไม่จิกคว่ำนะไม่อย่างนี้นะ เพราะมุมแบบเอ่อมุมใบมีดโกนมันจะกินฉะนั้นคุณตั้งนอนสี่สิบห้าองศา ตั้งแล้วดึงขึ้นตั้งแล้วดึงขึ้น อ่าโอเค จอนลักษณะของจอนโดยปกติทั่วไปของวัยรุ่นต้องการมีความยาวของจอนฉะนั้น เราเป็นช่างใหม่ๆเราจะไม่กันตัดทิ้งเด็ดขาด สิ่งที่ต้องถามคือหนึ่งจอนทำยังไงดีครับเอาไว้ยาวไหม จอนยาวกับช่วงระหว่างตรงนี้ยาวไม่เหมือนกันนะแยกประเภทจำไว้ ต่อไปหลังใบหู พับหูลงทาง วางมีดโกนใช้ส่วนบน หลังจากนั้น เอียงคอลูกค้า ตั้งไปตามแนวเส้นแบตเตอเลี่ยนที่เราใช้ตัวกันขอบถูกต้องไหม ตั้งครับแนวเส้นมันจะถึงได้เส้นคม ตั้ง แล้วดึง ตั้งดึง ตั้งแล้วดึง ตั้งแล้วดึงครับตั้งแล้วดึงครับ นิ้วโป้งจะต้องอยู่หลังมีดโกนทุกครั้ง
ถือกล้องดีๆ เอ่อ ถือดีๆ ถือกล้องโดน อาจารย์ด่านะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ลูกศิษย์ไทยสยามเนี่ย
คุณละวีจันไทย
อ๋อโอเคครับมาคราวนี้มาข้างนี้ ข้างนี้เราจะใช้ มุมล่างก็คือมุมนี้ ตั้งแล้วดึงแต่ว่าปลายมีดโกนยกขึ้นนะครับ ตั้งแล้วดึง ดูนะ ตั้งแล้วดึง ดึง ดึงใช้มุมนะครับหลังจากนั้นพลิกใบมีด วิธีการพลิกพลิกแค่นี้ พลิกแค่นี้ เราจะไม่จับแบบนี้แล้วพลิกนะครับ ถ้าจับแบบนี้มุมนี้จะบาดนิ้วได้ไหม แล้วประเด็นคือถ้าพลิกอย่างนี้จับงี้แล้วการวางเห็นไหม นิ้วมันจะสอดอย่างนี้ฉะนั้น นี่ ตั้งให้แนบชิด วางขนานไปกับจอนแนบหน้าไปเลย แล้วก็ตั้งแล้วดึง เอาไม้ หน้าจอนหลังจอน หน้าจอหลังจอ หลังใบหู นี่มือหน้าจอหลังจอหลังใบหู ถ้าไม่ได้ก็ต้องฝึกแบบนี้ นี่ฝึกแบบนี้ตั้ง แล้วดึง ดึง ดึง ตั้งทับไปในแนวเส้นของตัวกันขอบ หลังจากนั้นกลับมาเหมือนเดิม กลับมาเหมือนเดิม เอียงคอลูกค้าไปนิดนึง แล้วก็ตั้ง เคลียร์มา สิ่งที่มันยากๆสำหรับช่างใหม่ๆก็คือ มุมนี้ ทำงานจบงานบริเวณนี้
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับผม
คุณออย
อ่าโอเคการกันข้างจะยากอยู่มุมนี้นะนี่มุมนี้นี่มุมนี้ ก็คือ หน้าจอหลังจอแล้วหลังใบหูลองซ้อมมือลักษณะนี้นี่พลิกมีดหน้าจอหลังจอหลังใบหู ลองดูอย่างนี้ ลองดูนะอ่า หลังจากนั้นเราจะเช็คว่าสองข้างนี้มัน balance กันไหม การตัดก็ได้ อันนี้ไม่มีคุณถามเลยลูก
เนาะ
มีคุณถามไหม
ก็ก็มีอยู่
อ่ะ
มีอยู่
อ่านเลยครับลูกอ่านเลย อ่านให้อาจารย์ฟังเลย
อ่ะอันนี้แค่สวัสดี
สวัสดีก็อ่าน
โอเค
สวัสดีหรืออะไรทักทายอะไรอ่านได้หมดอ่ะโอเคแล้วก็พับเก็บ อันนี้คือลักษณะของการ ใช้มีดแล้วการกันข้างนักเรียนจำไว้นะฉะนั้นจุดหลักๆเลยคือหนึ่ง การวางมีด เราวางแค่สี่ห้าองศาเราจะไม่จิกขอบลักษณะอย่างนี้ ถ้าจิกอย่างนี้มันจะเข้าบ่าเข้าใจความหมายไหมวางนอนแล้วช่วงโค้ง วางใช้ใบบนอ่ะใช้ส่วนบนทำมันจะไม่มันจะไม่บาด
สวัสดีค่ะอาจารย์สุดบางสุดหล่อสุดโหดด้วย
สวัสดีครับผม ครับผมขอบคุณครับ ความยากของมุมด้านซ้ายก็คือการพลิกมีด หน้าจอหลังจอและหลังใบหูตรงเนี้ยจะยากฉะนั้นฝึกลักษณะแบบนี้ฝึกทักษะแบบนี้ ฝึกทักษะแบบนี้ตั้งแล้วดึง การที่คุณต้องการอยากจะให้เส้นคม คุณจะต้องตั้งแล้วดึง สกิดได้ไหม ได้แต่ไม่ค่อยคมเส้น แต่ถ้าตั้งแล้วดึงเมื่อไหร่คุณจะได้เส้นที่มันคมทันที โอเคเดี๋ยวอันนี้แป๊บหนึ่ง
สวัสดีครับอาจารย์บังติดตามผลงานอาจารย์ตลอดครับ
ครับขอบคุณนะครับผม
เด็กสุราษฎร์
นี่จะประมาณนี้ อันนี้เรากันในลักษณะที่ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ตัวเล็กกันขอบนะ เดินวนด้วยเดินวนโอเค ขอบคุณเอามาให้ดูเทคนิคเรื่องการจับมีดเฉยๆในเรื่องของการใช้ใบมีดนะ บางคน ใช้มีดคมแต่ใช้ไม่เป็นก็มีเหมือนกัน บางคนมีดไม่ค่อยคมแต่มีเทคนิคในการใช้ก็สามารถสร้างเส้นให้คมได้เช่นกัน ขอบคุณแล้วกันสำหรับไลฟ์นี้นะครับอันนี้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ สนับสนุนไทยศยามขอบคุณนะสำหรับการเรียนวันนี้นะ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย อ่ะมาดูต่อ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายภาพเก็บไว้ดูแล้วกันนะ นักเรียนใหม่ๆส่วนมากจะไม่ค่อยถนัดเรื่องการใช้มีดพยายามพยายามใช้ไปแล้วกัน โอเคขอบคุณนะสำหรับการรับชมไปแล้วครับบ๊ายบายครับ